ไอ เอ คืออะไร ไอ เอ ก็คือตัว Instant Ageless นะคะ ซึ่งแล้วมันจะทำยังไงกับผิวหนังเรานะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเวทมนต์ไหม ถามว่าทำไมหลายๆคนถึงถามว่ามันเป็นเวทมนต์หรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้พอทาไปปุ๊บใช่ไหมคะ ผิวตึงปั๊บ แล้วก็ตึงมากด้วย ในขณะที่ผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ย พยายามที่จะทำให้ได้แบบนี้ก็ยังทำไม่ได้ ก็เลยมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วมันอันตรายไหมนะคะ แล้วพอมันตึงได้ทันทีเนี่ย แล้วระยะยาวจะใช้ได้หรือเปล่า ระยะยาวจะเป็นยังไง ถ้ามันตึงแค่เดี๋ยวประเดี๋ยวประดาวแล้วจะใช้ไปทำไม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็วันนี้เราก็จะให้ข้อมูลกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่มาทั้งหมดเนี่ย เรามีวิทยาศาสตร์รองรับอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมาดูเราพูดถึงริ้วรอย คิดว่าหลายๆคนพอไปเห็นอ่ะน้องช้างเนี่ยริ้วรอยเต็มไปหมดเลย แต่เขาไม่เห็นกังวลเลย ช้างกับคนไม่เหมือนกันนะคะ คนเราเราต้องใช้หน้าในการทำมาหากิน ใช้หน้าในการเข้าสังคม พอมีริ้วรอยขึ้นมานิดนึงเนี้ย หน้าทั้งหน้ามีริ้วรอยอยู่แค่ไม่กี่ริ้วข้างๆตีนกาอะไรอย่างนี้ เราก็จะเริ่มรู้สึกแหละทำไมนะคะ คนก็จะเพ่งไปที่ตีนกาแทนที่จะมาใส่ใจหน้าเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะให้ได้นะคะ จาก Instant Ageless ของเราคืออะไรนะคะ ก็จะช่วยทำให้ไอ้ริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละนะคะ หายไปทันทีทันใดเลย โดยที่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่ว่าสามารถทำให้เกิดเป็นความจริงได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะทำให้ริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหายไป เรามาดูซิว่าแล้วริ้วรอยเรามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ คิดว่าหลายๆท่านที่ฟังอยู่เนี่ยเริ่มมีริ้วรอยแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ริ้วรอยเราเนี่ยมันเกิดจากผิวหนังเราค่ะ ปกติผิวหนังเราจะมีสองชั้น ก็คือชั้นหนังกำพร้านะคะ กับหนังแท้นะคะ หนังกำพร้าทำไมเป็นหนังกำพร้าล่ะนะคะ หนังกำพร้าก็คือเขาเนี่ยไม่มีหลอดเลือดมาเลี้ยงนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า epidermis ก็เป็นผิวชั้นนอกที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแหละค่ะ พอเราอาบน้ำหรือถูผิวเนี่ยมันก็จะเป็นขี้ไคลหลุดออกมา อันนั้นแหละคือผิวหนังชั้นหนังกำพร้า เขาจะทำหน้าที่ในการปกป้องนะคะ ร่างกายเราจากสภาวะสิ่งแวดล้อมฝุ่นควันจากภายนอกนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องพวกแบคทีเรียไวรัสเชื้อราอะไรพวกนี้ไม่ให้เข้าไปในผิวหนังเรานะคะ ในขณะที่อีกชั้นหนึ่งจะเป็นผิวหนังในชั้น dermis หรือว่าชั้นหนังแท้นะคะ อันนี้จะประกอบไปด้วยพวกโปรตีนอย่างเช่นพวกคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนะคะ ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นนะคะ ปกติเนี่ยการสร้างของคอลลาเจนกับอีลาสตินเนี่ยนะคะ เขาจะมีอัตราเท่ากับการทำลายตอนก่อนเราอายุ ยี่สิบห้า นะคะ แต่พอเราอายุ ยี่สิบห้า ปุ๊บ การทำลายเนี่ยมันเยอะกว่าการสร้างนะคะ ทีนี้การทำลายทำไมมันเยอะกว่าการสร้างล่ะ เพราะว่าปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นแสงแดด ความเครียดนะคะ คอลลาเจนที่สร้างอยู่ในร่างกายเราโดนย่อยไปแล้ว และถ้าไม่โดนขจัดออกจากร่างกายก็ยิ่งไปกระตุ้นให้คอลลาเจนที่อยู่ข้างในเนี่ยโดนทำลายไปเยอะมากกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นอนุมูลอิสระจากการที่เรานอนดึกบ้างนะคะเร่งจะทำยอดมาแล้วค่ะความเครียดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะทำให้เกิดริ้วรอยนะคะเป็นริ้วรอยลึกขึ้นในขณะที่ผิวหนังชั้นหนังกำพร้าเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการดูดซับน้ำอุ้มน้ำไว้ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราถ้าเราดูแลผิวหนังชั้นหนังกำพร้าไม่ดีพอหรือเราปล่อยให้ผิวหนังกำพร้าแห้งนะคะหลายคนที่สูบบุหรี่ดื่มกาแฟเยอะๆนะคะดื่มชาเยอะๆหรือนะคะไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนผิวหนังกำพร้าเนี่ยก็จะอุ้มน้ำไว้ได้ไม่ดีเราจะสูญเสียน้ำเยอะกว่าปกตินะคะดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดริ้วรอยที่เรียกว่าเป็นริ้วรอยไฟลายหรือว่าริ้วรอยเล็กๆเกิดขึ้นนะคะซึ่งถ้าเป็นริ้วรอยเล็กๆที่เกิดจากชั้นหนังกำพร้าเนี่ยนะคะเราสามารถเติมเต็มได้โดยเราดื่มน้ำเยอะๆเราทาพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื้นเขาก็จะหายไปละวันสองวันก็จะหายไปนะคะในขณะที่ถ้าเป็นผิวหนังในชั้นหนังแท้ที่มันโดนคอลลาที่คอลลาเจนและอิลาสตินมันโดนทำลายไปแล้วเนี่ยกว่าที่จะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะดังนั้นเนี่ยจะให้บอกว่ารอ หนึ่งถึงสอง เดือนเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วผิวดีขึ้นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนทนไม่ไหวคือคืนนี้จะไปปาร์ตี้แล้วอะค่ะจะให้รอเดือนหนึ่งแล้วค่อยไปปาร์ตี้ก็กระไรอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยก็ ไอ เอ ของเรานะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในการทำให้เราสามารถที่จะออกไปปาร์ตี้ได้คืนนี้เลยริ้วรอยหายไปแต่พอใช้ต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยเขาก็จะทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมานะคะคอลลาเจนอิลาสตินจะค่อยๆกลับขึ้นมาได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยตัว ไอ เอ ของเราไม่ได้แค่เป็น instant อย่างเดียวนะคะเขาให้ผลในระยะยาวด้วยนะคะ ทีนี้มาดูชั้นสุดท้ายชั้นกลมๆเหลืองๆมันคืออะไรมันคือชั้นไขมันนั่นเองนะคะไอ้เจ้าไขมันเนี่ยนะคะมันมีอยู่ทั่วร่างกายบางคนอาจจะแค่มีเยอะไปหน่อยบริเวณหน้าท้องต้นแขนก้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วบนใบหน้าเราก็มีชั้นไขมันตรงนี้อยู่ซึ่งนะคะชั้นไขมันตรงนี้ค่ะเขาจะทำหน้าที่ในการค้ำจุนผิวทำให้ผิวเราเต่งตึงนะคะแต่ พอเราอายุมากขึ้นตัวชั้นไขมันตรงนี้มันก็ค่อยๆสลายไปเช่นกันดังนั้นเนี่ยผิวเราก็ค่อยๆหย่อนคล้อยตามมาดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ผิวเราริ้วรอยหายไปนะคะผิวดูกระชับขึ้นไม่หย่อนคล้อยนะคะเราก็ต้องใช้ทั้งสารที่เข้าไปช่วย การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินใช้สารที่เข้าไปดึงเพื่อจะยกกระชับริ้วรอยเรานะคะให้มันหายไปด้วยนะคะ ทีนี้แล้ว Instant Ageless ของเรานะคะ Instantly Ageless ของเราเขาทำยังไงนะคะเรามาดูกัน Instantly Ageless เนี่ยเขาออกแบบมาโดยเลียนเลียนแบบการใช้ตัว Botox หรือว่า Botulinum Toxin นะคะที่ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยลองฉีดมาแล้วนี่แหละนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะจะไปฉีดดีหรือไม่ฉีดดีก็ยังกังวลอยู่ เพราะว่าเจ้าตัว botulinum toxin เนี่ยเขาเป็นสารเป็นเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะ ที่นะคะแพทย์จักษุแพทย์เนี่ยนะคะชาวซานฟรานซิสโกเนี่ยเขาเป็นคนค้นพบนะคะ ดรอลันสกอตเป็นคนค้นพบมาเมื่อปีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ เขาเอามาใช้ครั้งแรกเนี่ยในการฉีดรักษาคนตาเหล่เพื่อจะให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะมันไม่สามารถทำงานได้พอกล้ามเนื้อมันทำงานไม่ได้มันก็จะดึงนะคะดวงตาไม่ให้กลับเข้ามาอย่างนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนั้นก็เป็นอัมพาตแต่เป็นเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณอื่นไม่ได้เป็นอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการฉีดให้ถูกมัดกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดฉีดมัดกล้ามเนื้อผิดเนี่ยก็จะให้โทษอีกเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นที่มาของการที่มีการเอาโบท็อกซ์เข้ามาใช้ในวงการแพทย์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ คนก็เริ่มเห็นว่าอ้าวมันทำให้โบท็อกซ์มันทำให้เจ้าตัวกล้ามเนื้อเราเป็นอัมพาตได้ อย่างนั้นเนี่ยถ้าไปฉีดบริเวณอื่นเนี่ยกล้ามเนื้อมันขยับไม่ได้ริ้วรอยก็ไม่เกิดอะสิ หรือว่าริ้วรอยที่เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปได้อะสิ ซึ่งมันเป็นความจริงค่ะ พอเราเอามาฉีดปุ๊บนะคะสำหรับบริเวณที่มีริ้วรอยไปแล้วเนี่ยพอกล้ามเนื้อมันขยับไม่ได้ริ้วรอยก็หายไปนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ เอฟ ดี เอ นะคะ อย.ก็ approve ให้มีการเอามาใช้นะคะในวงการทำดูแลผิวพรรณนะคะ ทรีทเมนต์ผิวพรรณอย่างกว้างขวาง แล้วก็เขาบอกว่าคนที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมีการฉีดโบท็อกซ์ถึง หก ล้านคนต่อปี อันนี้เนี่ยรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นฉีดเพื่อรักษานะคะรักษาโรคต่างๆ แล้วก็เพื่อความงามด้วยนะคะรักษาโรคก็อย่างเช่นคนที่กรามใหญ่ไปฉีดกล้ามเนื้อกรามซะให้มันเป็นอัมพาตใช้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเล็ก คนน่องใหญ่อะไรเงี้ยฉีดลดน่องนะคะอย่างนี้เป็นต้นนอกจากจะเอามาใช้ในการเรื่องลดริ้วรอยอย่างเดียวนะคะ แล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าใช้โบท็อกซ์หรือว่า botulinum toxin ไปบนหน้าเรามากเกินไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อบนใบหน้าเราค่ะมันมีเอาไว้สำหรับหดคลายหดคลายถ้าเราฉีดเยอะเกินไปนะคะเขาบอกว่าจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยเป็นอัมพาตนะคะก็ลองจินตนาการถึงคนที่เป็นอัมพาตเนี่ยมันจะขยับร่างกายไม่ได้แต่ในกรณีที่นะคะกล้ามเนื้อใบหน้าเราเป็นอัมพาตเราก็จะขยับใบหน้าไม่ได้นะคะลองสังเกตดูถ้าเกิดเพื่อนเราคนไหนเนี่ยนะคะไปฉีดโบท็อกซ์มาพอวันที่กลับมาเจอกันเนี่ยจะเห็นว่า ทำไมวันนี้คุยอะไรด้วยก็ไม่เห็นขำไม่เห็นหัวเราะเลยไม่เห็นยิ้มเลยจริงๆเปล่าค่ะเขาพยายามจะยิ้มแล้วแต่เขายิ้มไม่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อช่วงนั้นนะมันจะเป็นอัมพาตอยู่พักหนึ่งหน้ามันก็จะรู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะคะก็จะเป็นมีอารมณ์เดียวนะคะอันนั้นก็ยังโอเคแหละมีอารมณ์เดียวแต่ว่าก็ยังยังยังใช้ชีวิตปกติได้แต่สำหรับบางคนที่สมมติว่าไปฉีดแล้วคุณหมอฉีดพลาดไปนิดนึงกล้ามเนื้อผิดมัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะเป็นทำให้กล้ามเนื้อผิดรูปไปชั่วขณะก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงที่มาจากการฉีดโบท็อกซ์แล้วถ้าเกิดใครฉีดบ่อยๆอะค่ะคือปกติเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไปเข้าคอร์สออกกำลังกายมานะคะกับกับโปรแกรมของที่เจเนจะเห็นว่าพอเราออกกำลังกายปุ๊บเนี่ย กล้ามเนื้อเราร่างกายเราจะดูผิวพรรณเนี่ยดูเปล่งปลั่งดูมีชีวิตชีวานะคะเพราะว่าเลือดลมมันมีการไหลเวียน ในขณะที่ใบหน้าเราก็เหมือนกันนะคะใบหน้าถ้าเราเกิดเราขยับหน้าได้เนี่ยกล้ามเนื้อมันขยับได้เนี่ยใบหน้าเราจะมีชีวิตชีวาดูมีน้ำมีนวลนะคะแต่ถ้าเกิดเราไปฉีดโบท็อกซ์บ่อยๆเนี่ยค่ะหน้าเราจะเริ่มดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเพราะว่ากล้ามเนื้อมันขยับไม่ได้การไหลเวียนของเลือดมาเลี้ยงบนใบหน้าได้ไม่ดีอาหารมาเลี้ยงน้อยลงหน้าไม่มีริ้วรอยจริงค่ะแต่ว่าหน้าจะไม่มีชีวิตตามมาด้วยนะคะผิวก็จะดูด้านๆดูแล้วไม่ค่อยสบายตาสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นที่มาของตัวโบท็อกซ์แล้วก็หรือว่า botulinum toxin นะคะแล้วนะคะถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Instantly Ageless ล่ะพูดมาตั้งนมตั้งนานนะคะคือเจ้าตัว Instantly Ageless เนี่ยอย่างที่บอกคือเขา inspire มาจาก Botox เออขอโทษค่ะ botulinum toxin นะคะในเมื่อ botulinum toxin เนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อขยับไม่ได้แล้วมันทำให้ริ้วรอยไม่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย Instantly Ageless ก็อยากจะทำให้ริ้วรอยไม่เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ไม่อยากทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตนะนะคะแต่ว่าอยากทำให้กล้ามเนื้อดีขึ้นนะคะแค่เขาคลายตัวเนี่ยจะทำยังไงนะคะ อ๋อก่อนจะไปถึงตัว Instantly Ageless นะคะเจ้าตัว Botulinum Toxin เนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการอยู่บนหน้าเรานะคะประมาณหกเดือนนะคะแล้วแต่พฤติกรรมบางคนเนี่ยขยับหน้าบ่อยพยายามที่จะขยับหน้าบ่อยถึงแม้จะขยับไม่ได้ก็ตามเนี่ยมันก็จะค่อยๆขจัดออกไปจากร่างกายเราแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยขยับหน้าสักเท่าไหร่เลยเนี่ยมันก็จะอยู่ได้เต็มที่ประมาณหกเดือนนะคะหรือเต็มที่ที่สุดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งปีก็ต้องไปฉีดใหม่แล้วนะคะวัฏจักรก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เจ้าตัว ไอ เอ หรือว่า Instantly Ageless ของเราเนี่ยนะคะเขาจะเข้าไปช่วยในการที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดการคลายตัวโดยสารสำคัญที่ใช้เนี่ยจะชื่ออะจิริลีนนะคะซึ่งอะจิริลีนคืออะไรนะคะอะจิริลีนเนี่ยเป็นเปปไทด์นะคะและเปปไทด์คืออะไรอีกล่ะนะคะเปปไทด์ก็คือชิ้นส่วนเล็กๆของเจ้าตัวโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยพอเราย่อยมาเป็นตัวเล็กๆจะเรียกว่าเป็น amino acid ก่อนแล้วพอเราย่อย amino acid อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นเปปไทด์ค่ะซึ่งเจ้าเปปไทด์ตัวนี้ค่ะสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ใบหน้าเราได้เลยนะคะแล้วนะคะเปปไทด์ตัวอื่นเขาทำได้ไหมมันจะมีคุณสมบัติของลักษณะเฉพาะของแต่ละเปปไทด์นะคะซึ่งอะจาริลีนเนี่ยจะเป็นเปปไทด์ชนิดแรกเลยนะคะที่จะทำให้ริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นไปแล้วบนหน้าเราเนี่ยเกิดการคลายตัวได้โดยที่กล้ามเนื้อไม่เป็นอัมพาตนะคะดังนั้นเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาจะทำให้นะคะริ้วรอยบนใบหน้าเราจางลงแต่เรายังจะใช้แสดงใบหน้าแสดงอารมณ์ได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง botulinum toxin กับตัว Argireline นะคะ ซึ่งนะคะเจ้าตัว Argireline เนี่ยก็จะเป็นนะคะเปปไทด์ที่นะคะมีลักษณะใกล้เคียงนะผลที่ได้มาใกล้เคียงกับ botulinum toxin เลยนะคะ ซึ่งแตกต่างกันนิดเดียวเองนะคะเจ้าตัว botulinum toxin กลไกของเขาก็คือเขานะคะ อันนี้คือร่างกายเราจะมีการส่งสัญญาณประสาทมานะคะสารสื่อประสาทเนี่ยมันจะส่งมาแล้วก็มากระตุ้นให้กล้ามเนื้อทำงานแต่ botulinum toxin จะไปออกฤทธิ์กับกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยเป็นอัมพาตเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งสัญญาณมาอย่างไรก็ไม่สามารถขยับได้นะคะดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็จะหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะในขณะที่ถ้าเป็นตัว Argireline นะคะ กล้ามเนื้อของเราสัญญาณประสาทเราเนี่ยยังส่งมาได้เหมือนเดิมนะคะแต่เขาจะไปป้องกันขัดขวางไม่ให้สัญญาณประสาทอันเนี้ยมาเกาะที่กล้ามเนื้อเราได้ดังนั้นเนี่ยคือเมื่อไหร่เนี่ยสัญญาณประสาทมันมาจับที่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราจะเกิดความเครียดเกิดการหดตัวขึ้นแล้วพอเขาหดอยู่บ่อยๆหรือหดแล้วไม่คลายโดยเฉพาะคนที่ทำหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลาคนที่เครียดอยู่ตลอดเวลาคนที่ทำคิ้วให้ย่นๆอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็กล้ามเนื้อเขาจะบีบตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ค่อยได้คลายดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อริ้วรอยมันก็จะมาได้เยอะขึ้นแต่พอนะคะร่างกายเราส่งสัญญาณประสาทมาแต่มันไม่สามารถที่จะมาจับกล้ามเนื้อตรงนี้ได้กล้ามเนื้อก็หดตัวไม่ได้กล้ามเนื้อก็จะผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยนะคะริ้วรอยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะแต่เรายังสามารถแสดงอารมณ์ได้เป็นปกติยิ้มได้นะคะหัวเราะได้เป็นปกติเลยน่าดูธรรมชาติมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะคะซึ่งอันนี้อย่างที่บอกค่ะเวลาคุณหมอฉีด botulinum toxin เนี่ยเขาจะต้องเลือกมัดกล้ามเนื้อให้ถูกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาฉีดผิดบิดเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้มีโอกาสอาจจะเป็นอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละหนังตาตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแก้มห้อยไปข้างหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือหน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งบ้างจากการที่ฉีดมัดกล้ามเนื้อที่เนี่ยค่ะสมมติเราฉีดเบี่ยงไปนิดนึงแล้วมันไปถูกอีกมัดนึงเนี่ยค่ะมันก็จะไปดึงหนังตามาอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ต้องควรระวังสำหรับการใช้ตัว botulinum toxin นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่โชว์ให้ดูว่าถ้าเกิดเราขมวดคิ้วบ่อยๆกล้ามเนื้อตรงนี้เกิดความเครียดดังนั้นเนี่ยมันก็จะย่นอยู่อย่างนี้ถาวรนะคะแต่พอเราทาเราฉีดโบท็อกซ์กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเป็นอัมพาตมันก็จะไม่ย่นนะคะแต่ในทางเดียวกันถ้าเกิดเราทาตัว Instant Ageless เข้าไปนะกล้ามเนื้อเหล่านี้มันก็จะเกิดการคลายตัวดังนั้นเนี่ยพอเขาคลายตัวไอ้สิ่งที่มันเคยย่นมันก็จะคลายออกมาได้นะคะก็เป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อของเรานะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นโทษนะคะ อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นผลโดยสรุปของตัว Argireline ที่เป็นเปปไทด์ชนิดแรกเลยเนี่ยนะคะที่ทำหน้าที่ในการทำให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายเนี่ยก็คือเขาจะช่วยลดการก่อตัวของรอยย่นนะคะ ทำให้รอยริ้วรอยที่มันลึกไปแล้วเนี่ยตื้นขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องว่ารอสักอีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะกล้ามริ้วรอยจะตื้นขึ้นมานะคะก็ไม่ทันใจคนปัจจุบันนะคะดังนั้นเนี่ยตัว ไอ เอ ของเราเนี่ยจะทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะได้เลยนะวันที่ทาณปัจจุบันตอนที่ทาเลยนะคะและเมื่อใช้ต่อเนื่องก็จะค่อยๆตื้นขึ้นในระยะยาวแล้วก็ถาวรได้นะคะอันต่อมาค่ะจำนวนริ้วรอยนะคะแล้วก็ความยาวริ้วรอยก็จะค่อยๆลดลงนะคะแล้วผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ค่ะจะโชว์ให้ดูว่าตอนก่อนทาเป็นไงคะริ้วรอยเต็มไปหมดเลยแต่พอทาปุ๊บเรียบตึงเนียนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พอเราใช้ต่อเนื่อง สามสิบ วันนะคะอย่างที่บอกคือนะคะตัว ไอ เอ ของเราเนี่ยนะคะเป็นทั้งตัวที่ให้ผลทันทีและให้ผลในระยะยาวดังนั้นเนี่ยพอเราทาต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยริ้วรอยเราจะค่อยๆดีขึ้นจริงๆเนื่องจากตัวอะจิเลลินเองเป็นเปปไทด์เปปไทด์มันจะเป็นอาหารของตัวผิวหนังเราเป็นอาหารที่จะนำเข้าไปสร้างตัว amino acid ดังนั้นเนี่ย amino acid ก็เอาไปสร้างเป็นโปรตีนในกลุ่มของคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยพอเราใช้ระยะยาวเนี่ยริ้วรอยพวกนี้มันก็จะค่อยๆดีขึ้นในระยะยาวนะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าอ่ะใช้แล้วตึงเฉพาะกิจจริงตึงเฉพาะวันวันไหนไม่ทาก็ไม่ตึงแล้วจะทาไปทำไมทุกๆวันนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นที่มาว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องทุกวันนะคะริ้วรอยมันจะค่อยๆตึงขึ้นจริงๆเพราะว่าร่างกายเราสามารถที่จะสร้างอีลาสตินแล้วก็คอลลาเจนขึ้นมาได้จริงๆนะคะแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเนื่องจากคอลลาเจนและอีลาสตินเขาอยู่ในชั้นผิวหนังชั้นหนังแท้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึงสามสิบวันกว่าเขาจะสร้างขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยทาวันเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ถึงสามสิบวันได้นะคะเราก็ต้องทาต่อเนื่องไปทุกๆวันนะคะเหมือนกับเรารับประทานอาหารแหละเราทานวันเดียวแล้วเราหยุดไปอีกยี่สิบเก้าวันนะคะแล้วเราคาดว่าเราจะแข็งแรงเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะร่างกายก็ต้องใช้พลังงานนะคะต้องใช้ความสามารถในการต่อต้านมลภาวะความเครียดต่างๆดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทาทุกวันนะคะ หลังจากนั้นนะคะนอกจากนั้นเขายังช่วยนะคะทำให้อัตราการเสื่อมของคอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยลดลงด้วยเนื่องจากพอเราขยับใบหน้าน้อยลงนะคะผิวหนังเรามีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะก็เหมือนกับเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยนะคะร่างกายเราก็ผ่อนคลายนะคะพระที่ท่านปฏิบัติจริงๆท่านนั่งสมาธิผิวผิวพรรณท่านก็เปล่งปลั่งใช่ไหมคะเหมือนกันกล้ามเนื้อบนใบหน้าเราถ้าเกิดมีการผ่อนคลายได้บ้างนะคะมีระยะเวลาที่เขาผ่อนคลายบ้างก็เหมือนกับเขามีโอกาสได้เล่นโยคะนะคะเลือดลมมันจะไหลมาเลี้ยงได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อัตราการเสื่อมของคอลลาเจนบริเวณใบหน้าเราก็จะน้อยลงเนาะช้าลงแล้วก็จะทำให้ผิวอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะผิวมีความแข็งแรงมากขึ้นเนื่องจากชั้นของคอลลาเจนหนาขึ้นนะคะแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นได้ยาวนานนะคะอันนี้ค่อนข้างประทับใจมากเห็นไหมคะหน้าฝั่งนี้กับหน้าฝั่งนี้ถ้าเกิดปิดฝั่งนี้จะรู้สึกว่าคนละคนกันเลยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูผลการทดสอบกันนะคะว่า ไอ เอ ของเราเนี่ยนะคะเขามีการทดสอบอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะเป็นผลงานตีพิมพ์ใน International Journal หรือว่าเป็นนิตยสารนานาชาติเลยนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์บอกว่าพอทาไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าเจ้าตัว Argireline เนี่ยมันไม่ได้แค่เป็น instant หรือว่าทำให้เห็นผลชั่วคราวนะแต่ว่ามันทำให้ชั้นของคอลลาเจนนะคะอิลาสตินพวกนี้นะคะมันหนาขึ้นได้จริงๆนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเอาไปทาส่วนไหนนะคะอันนี้นะคะทาหน้าก็ได้หรือว่าถ้าเกิดอยากจะทาส่วนอื่นมันก็หนาขึ้นด้วยเช่นกันนะคะอันนี้เขาทดสอบที่สามสิบวันริ้วรอยลดลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อ่ะนะคะเขาไม่ได้ทดสอบแค่ที่เดียวค่ะเขาทดสอบในหลายมหาวิทยาลัยเลยอันนี้ที่สเปนนะคะที่ทำ clinical study ก็คือการศึกษาในคนนะคะของมหาวิทยาลัยที่สเปนก็นะคะยืนยันว่าตัว Argireline เนี่ยให้คุณสมบัติใกล้เคียงกับตัว botulinum toxin เลยนะคะในการทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้วก็ริ้วรอยลดเลือนลงไปนะคะ หรือนะคะแม้แต่ที่นะคะเอ่อ University นะคะมูกอลนะคะก็จะเป็นที่สเปนอีกเช่นกันนะคะเขาก็มีผลงานตีพิมพ์ว่าเจ้าตัว Argireline เนี่ยให้ผลใกล้เคียงกับ botulinum toxin เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะคนที่กำลังคิดว่าเอ๊ะอยากไปฉีดโบท็อกซ์จังเลยจะไปฉีดดีไหมน่านะคะก็หันกลับมานะคะเก็บเงินในกระเป๋าที่จะไปฉีดโบท็อกซ์เนี่ยเอามาลองนะคะตัว ไอ เอ กันก่อนดีกว่าแล้วเชื่อว่าหลายๆคนจะประทับใจเพราะว่า พอเราทาไปแล้วอะค่ะน่าจะมีชีวิตน่าจะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมามากกว่าการฉีด botulinum toxin นะคะแต่ถ้าไปฉีดมาแล้วเนี่ยก็ไม่ว่ากันถ้าเกิดใช้เจ้าตัว ไอ เอ เสริมเข้าไปทาต่อเนื่องเข้าไปเนี่ยจะช่วยทำให้โอกาสที่เราจะต้องกลับไปฉีดซ้ำเนี่ยน้อยลงนะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะห่างหมอได้มากขึ้นนะคนที่ไม่ชอบเข็มอยู่แล้วเนี่ยก็ชีวิตก็ลดการใช้เข็มได้นานขึ้นนะคะอันนี้ค่ะก่อนทานะคะอันนี้โชว์ให้ดูว่าก่อนทา ไอ เอ นะคะอันนี้หลังจากทา ไอ เอ แล้วไม่ได้ตัดแต่งภาพนะคะแต่ว่าที่ภาพดูเบลอๆเนี่ยมันจะมาจากสารตัวหนึ่งที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัว ไอ เอ นะคะที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกเช่นกันนะคะ อ่าอันนี้นะคะตอนก่อนเริ่มทาพอทาไปแล้วเห็นไหมคะจะบอกจะอยากสิ่งหนึ่งนอกจากริ้วรอยที่หายไปเนี่ยอยากให้ดูว่าผิวเนี่ยมันดูสุขภาพดีขึ้นเห็นไหมคะตรงนี้มันจะดูแห้งๆนะคะดูสภาพสุขภาพผิวไม่ดีแต่เนี้ยนะคะโอเคริ้วรอยตรงนี้ดีขึ้นชัดเจนแต่ว่าสภาพผิวรอบๆตรงนี้ก็ดีขึ้นด้วยเนื่องจากพอผิวเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้ผิวคอลลาเจนจะค้ำจุนนะคะผิวเราขึ้นมาไอ้สภาพผิวที่เคยฟีบๆอย่างเงี้ยมันก็จะฟูขึ้นนะคะมันจะดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูอิ่มขึ้นเพราะว่าคอลลาเจนเองนอกจากจะช่วยในการค้ำจุนผิวไว้แล้วเนี่ยเขายังดูดซับน้ำไว้ในผิวเราทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วยนะคะ อ่าอันนี้มาดูถุงใต้ตาค่ะนะคะจะเห็นว่าถุงใต้ตาที่เคยมีอยู่เนี่ยพอเราทานะคะเจ้าตัว ไอ เอ เนี่ยสามารถที่จะไปช่วยดึงกระชับถุงใต้ตาของเราได้เนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากในสูตรของเราเนี่ยนะคะมันจะมีเจ้าตัวโซเดียมซิลิเคตนะคะกับแมกนีเซียมอลูมิเนียมซิลิเคตนะคะซึ่งสองตัวนี้จะทำหน้าที่ร่วมกันในการที่จะไปดึงผิวนะคะทำให้ถุงใต้ตาที่มันหย่อนคล้อยเนี่ยกระชับขึ้นไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องทาในแนวที่ดึงขึ้นไปด้วยนะคะถ้าทาย้อนลงเนี่ยมันก็จะดึงลงมานะคะเพราะฉะนั้นวิธีการทามีผลนะคะดึงขึ้นนะคะมันก็จะช่วยทำให้เจ้าตัวถุงใต้ตาของเราเนี่ยกระชับขึ้นนะคะแล้วก็จะรู้สึกตึงขึ้นนะคะโดยใช้เวลาสั้นๆทำไมเขาถึงทำหน้าที่อย่างนี้ได้นะคะเพราะว่าเจ้าตัวแมกนีเซียมเองอะค่ะจะมีผลอย่างมากเลยที่จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเสริมกับเจ้าตัวอะเจริลีนนะคะดังนั้นเนี่ยพอกล้ามเนื้อคลายตัวมากขึ้นนะคะโซเดียมนะคะตัวโซเดียมซิลิเคตกับเจ้าตัวอลูมิเนียมซิลิเคตสองตัวนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการดึงแล้วก็ยกกระชับผิวเรานะคะทำให้ผิวเราเนี่ยนะคะดีขึ้นนะคะซึ่งถามว่ามันดีไหมเดี๋ยวพอเลิกทำมันก็ห้อยลงมาเหมือนเดิมนะสินะคะให้เราลองจินตนาการว่าเวลาเรานะคะสมมุติเรามีหน้าท้องอะง่ายๆนะคะแล้วก็อุ้ยอยากสวยกระทันหันทำยังไงคะจำกัดอาหารก็ไม่ทันแล้วก็ต้องใส่สเตย์ใช่ไหมคะหรือว่ากางเกงที่มันกระชับหน้าท้องมันก็จะทำให้ถุงหน้าท้องเราแฟบไปทันทีทันใดเลยนะคะซึ่งพอเราถุงหน้าท้องเราแฟบปุ๊บเนี่ยเวลาเราทานอาหารให้เราทานยังไงโอเคอันแรกแหละเราทานได้ไม่เยอะอันที่สองพอเราทานได้ไม่เยอะหรือเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ป่องออกมาเหมือนเดิมแล้วถูกไหมคะอันนั้นเป็นลักษณะที่ตัวเจ้าตัวสเตย์หรือว่าตัวกางเกงในที่มันรัดหน้าท้องมันช่วยนะคะแต่เจ้าตัวโซเดียมซิลิเคตหรือว่าแมกนีเซียมอลูมิเนียมซิลิเคตเนี่ยสองตัวนี้เขาจะทำหน้าที่คล้ายๆสเตย์เลยค่ะแต่เขาจะไปรัดถุงใต้ตาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขารัดถุงใต้ตาปุ๊บนะคะต่อให้มีน้ำคือถุงใต้ตาเรามันบวมเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำไหลออกมาแล้วก็ทำให้คนที่การไหลเวียนของเลือดไม่ดีเนี่ยนะคะน้ำมันก็จะขังอยู่ที่ถุงใต้ตานะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เจ้าตัวโซเดียมซิลิเคตกับแมกนีเซียมอลูมิเนียมซิลิเคตเนี่ยเขาจะไปดึงตัวถุงใต้ตาเราไว้พอมันมีน้ำเยอะยังไงเนี่ยมันก็โป่งออกมาไม่ได้น้ำก็จะต้องถูกผลักออกไปจากถุงใต้ตาดังนั้นเนี่ยพอเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยถุงใต้ตาเราก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะ อันต่อมาค่ะนะคะเราก็จะให้ดูนะคะอันนี้เลยคนนี้มีถุงใต้ตาชัดมากนะคะก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงคะ ก่อนใช้นี่ถุงใต้ตาก็จะคล้อยมานะคะพอหลังใช้ปุ๊บแฟบไปเลยค่ะนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยโอเคในระหว่างวันระหว่างที่เขาใช้ชีวิตเนี่ยโอเคน้ำมันจะไหลออกมานะคะแล้วมันก็มีโอกาสที่จะขังนี่แหละแต่พอนึกถึงเรามีสเตย์รัดถุงใต้ตาเราไว้มันไหลออกมา มัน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 จะขังอยู่ไม่ได้ค่ะมันโดนรัดมันก็ต้องถูกบังคับให้ขจัดออกไปได้นะคะก็เป็นการช่วยขจัดออกของเสียออกไปจากถุงใต้ตาบริเวณนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีข้อเสียเลยนะคะสำหรับตัว ไอ เอ ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะกลไกทั้งหมดเนี่ยเป็นกลไกทางกายภาพนะคะไม่ได้เป็นกลไกทางเคมีที่จะไปทำให้หน้าเรามีปัญหาไหมหรือว่าถุงใต้ตาเรามีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าจะเป็นการดีนะคะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าการที่พอน้ำเขาไหลออกมา แล้วเขาสะสมในถุงใต้ตาไม่ได้เขาจะถูกบังคับให้ขจัดออกไปดังนั้นเนี่ยของเสียแทนที่มันจะอยู่บริเวณถุงใต้ตาทำให้พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะกลายเป็นหมีแพนด้าบ้างนะคะหรือจะทำให้เป็นรอยดำคล้ำบ้างโอกาสพวกนี้ค่ะจะน้อยลงแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นถุงใต้ตาดำคล้ำอยู่แล้วนอกจากบวมนะคะ อันต่อมานะคะก็เช่นกันนะคะเป็นเคสเพิ่มมาให้ดูว่าเป็นยังไงคะอันนี้นะคะก็ดีขึ้นเลยหน้าเรียบแล้วก็ยกกระชับขึ้นนะคะในขณะที่อันนี้นะคะยังอยู่เลยนะคะใบหน้าก็ยังแสดงสีหน้าได้เหมือนเดิมนะคะ คุณลุงคนนี้นะคะใต้ตาคล้อยมากอันนี้คล้อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้บวมมากพอทาปุ๊บยกขึ้นไปเลยนะคะอันนี้เขาทาบริเวณเฉพาะบริเวณถุงใต้ตานะคะริ้วรอยบริเวณนี้ก็เลยยังอยู่เดี๋ยวบางคนจะเอ๊ะทำไมมันดูแบบว่าตรงนี้ริ้วรอยก็ยังมีอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะก่อนใช้นะคะก็ริ้วรอยถุงใต้ตาค่อนข้างเยอะนะคะก็นี้นะคะ หายไปเลยนะคะใช้เวลาแค่ประมาณสามสิบวินาทีนะคะถึงหนึ่งนาทีแล้วแต่คนนะคะแล้วแต่ปริมาณที่เราทาแล้วก็แล้วแต่ความบวมของถุงใต้ตาของแต่ละคนเนาะ อันนี้ก็ดีขึ้นเลยนะคะ อ่าวิธีใช้ทำยังไงคะเราก็ทาเป็นครีมนะคะบีบออกมานะคะหลอดเล็กๆนี่ใช้ได้นานนะคะไม่ได้ใช้ได้แป๊บเดียวหมดนะคะทาเป็นนะคะบีบออกมาแล้วก็ทาเป็นครีมบางๆในบริเวณที่เราต้องการถ้าเป็นบริเวณถุงใต้ตาให้ทาขึ้นนะคะบริเวณร่องแก้มบริเวณแก้มให้ทาขึ้นเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าเราทาลงเป็นไงคะเขาก็จะดึงกันลงมานะคะริ้วรอยเราจะเยอะกว่าเดิมนะคะไม่ได้เราต้องทาย้อนแรงโน้มถ่วงโลกนะคะแล้วก็ถ้าเป็นบริเวณหน้าผากก็ให้ทาออกนะคะเพราะว่าเวลาเราขมวดคิ้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาย่นอย่างนี้ใช่ไหมพอเราทาออกมันก็จะดึงกันออกไปด้านนอกนะคะก็จะช่วยให้ตัวริ้วรอยเราดีขึ้นนะคะ พอทาปุ๊บเนี่ยนะคะให้แตะแตะแตะนะคะแล้วก็ทา แล้วก็พอทาปุ๊บเนี่ยนะคะแป๊บเดียวเขาก็จะซึมไปละ แล้วก็พอระหว่างที่รอให้เขาซึมเนี่ยให้ทำทำหน้านิ่งๆแป๊บหนึ่งนะคะจนเขาซึมเข้าไปดีเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดตอนทาปุ๊บแล้วเรายังขยับหน้าเนี่ยฟิล์มตัวจริงๆก็ตัวสองตัวเมื่อกี้ค่ะโซเดียมซิลิเคตกับตัวแมกนีเซียมอลูมิเนียมซิลิเคตเนี่ยเขาจะฟอร์มเป็นฟิล์มบางๆด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขยับหน้าปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะทำให้ฟิล์มชั้นฟิล์มเนี่ยนะคะเกาะกันได้ไม่ดีนะคะ พอทาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะนะคะแต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะหรือบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันรู้สึกตึงไปนะคะอยากทาหลังแต่งหน้าได้ไหมทาได้เหมือนกันนะคะทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าเนาะ ดังนั้นเนี่ยนะคะที่นี้นะคะก็จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตัว ไอ เอ ของเรานะคะ Instantly Ageless นะคะไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถที่จะทำให้ถุงใต้ตาของเราหายไปหายได้ หายไปได้เป็นในเวลาไม่กี่นาทีนะคะริ้วรอยที่มีอยู่สะสมมาหลายปีเนี่ยนะคะไม่กี่นาทีก็หายไปแล้วนะคะโดยที่นะคะ ไม่ต้องรอเป็นเดือนนะคะแต่แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องเพื่อให้ริ้วรอยมันหายไปได้อย่างแท้จริงในระยะเวลาที่นะคะยาวนานแล้วก็ตัวนี้ผลิตขึ้นโดยหลักฐานทางการแพทย์รับรองนะคะเป็น innovation ที่จริงๆเนี่ยตัวนี้ออกมาสักพักพักใหญ่แล้วด้วยหลายปีแต่ว่าหลายๆคนก็ยังประทับใจตัวนี้เพราะว่าทาปุ๊บเห็นผลปั๊บตึงจริงจังมากนะคะหลายๆคนสิ่งที่ชอบคืออะไรคะได้ความรู้สึกค่ะทาปุ๊บตึงปั๊บตึงมากเลยค่ะจนบางทีต้องแนะนำว่าเอออย่าทาไปถึงหูนะเดี๋ยวหูมันจะตึงไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะตึงจริงจังนะคะแล้วก็เออเห็นผลชัดเจนนะคะ